ข้างหน้ามึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมวิ่งถูกทางมาวะ
เออ
ไอตัวไอ้โล้นอยู่ หลังต้นไม้ถือบาเลตนี่พวกเราปะ
ผมผมผม
ผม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 เองผม
ไม่เล่นกับเราเลยเนี่ย
มันคนของออกเหรอ
ตายหนึ่งบนรูป
ตายสามตายสาม
รู้มีมีคนกำลังอยู่
ตายแล้วตรงนี้ยังไม่ไหว
แตกหนึ่งกันบินแตกสองบักค
ไม่มีปืนลังผมปืนแม่งหมดนะ
ำตายหนึ่งบนรูป
วิ่งปวดได้อะ
เฮ้ยครบพี่ลอยหน่อยคนแปดทีนทีอ่ะอย่าอย่าให้ตายเดี๋ยวมันดึงทีนทีออก
โอ้ตาย
ผมหารถไม่เจอ
ไม่ทัน
หกจุดหนึ่งประมาณหกโล
ไหนยัง
เฮ้ยพี่ผมเจอกล่องว่ะเดินไปเจอลังไอพี่ลังลังมันลังมันมัน
ตาย
ไอ้ลังรถบ้านมัน
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาลังมันก่อนเอาลังต้องไปไขลังมันก่อน
ปืนแล้วมันถือปืนแล้ว
ไม่ไข่ก็ยิงทิ้งเลยได้
ฮะไม่ได้อะดิประเด็นอ่ะ
เฮ้ยมันเอาลัง
ตายตายตาย
มันรู้ไม่เป็นไรอย่าอย่าให้มันดันถึงแค่นั้นแหละ
ย้ายรถก่อนย้ายรถไปย้ายรถไปก่อนถอยรถไปก่อน
ไอ้ผมรู้ของเราลังเรา
เฮ้ยโคบโคบมาด้วยนะระวังระวังนะเออศพผมไว้หน่อยมีทีม
ตายหนึ่งข้างบ้าน
มีแบนเหล็ก
ไอตัวกลางเกาะตาย
เล็กลูกเล็กลูกเล็กขวาสุด
แวนด้าตาย
ตาย
ตายลูก
วิ่งออกมาแล้วนะ ออกบ้านไปแล้วนะ
โทมาเชตาย วันด้าก
ระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้วทางซ้ายทาง
บนรูปตายหนึ่ง
ทางซ้ายเออนั่นน่ะวิ่งมาหาเราอยู่ระวังระวังไปเจอไหม
เฮ้ยจบ
เร็ว
ขวาขึ้นโอ้โหกูตาย ลูกขวาขึ้น
วิ่งมาแล้วทางซ้าย
ผมไปเอาเดี๋ยวผมหยิบแก๊สน้ำตาวิ่งไปให้พี่
แตกนวลแปดต่อแปดต่อมันตายแล้ว
ต่อเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวผมวิ่งไป
บนรูปตายหนึ่ง
ดันมากลับมาเซตตรงนี้แล้ว
อย่าให้จุดเห็นไหมอย่าจุดไปใกล้
เออเนี่ยเนี่ยตรงนี้
ไกลมาก
ขยับรถมาไหมฮัลโหล
รูปตายอีกหนึ่ง
แป๊บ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 
ทิ้งกล่องไว้ไกลด้วยนะ
อืมตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตาย ตัวยิงพี่ลอยตายแล้ว
ได้ว่ะ
บันด้าตาย
ที่เดิมที่เดิม
คนตายนะ
เดี๋ยวอยู่อะย้าย
ไว้พี่เข้ารูบนรูปขึ้นอีกแล้วพี่เอฟเอ็ม
เยอะว่ายิงยิงไม่ไหววะ
รูปตายอีกหนึ่ง
ลูปสามตัวลูปสามสามตัวตอนเนี้ย
ไม่ห้ามแพ้
จะตายไอ้เหี้ยปั๊มตายไปแล้ว
บนรูปตายหนึ่ง
ดีมากเต็มเลย
ข้างหลังปะ
ไม่มาแล้วมันอุ่นอุ่นบ้าไปแล้วแทบไม่ทันแล้วเต็มลูปเลย
เหี้ยมันเยอะเกินอ่ะ
นี่เต็มลูปอะ
รูปตายสอง
สวย
เย็นดี
โดดลงมาลูกกลางโดด
แปะลูกแรกหน่อยลูกแรก
ตา
น้ำอยู่เข้าน้ำอยู่เข้า
ได้ตายฆ่าพี่หน่อยดิพี่เกียจไว้
น้ำมาน้
วะ
แล้วกูเดินละ
เดี๋ยวขอคนยิง RPG หน่อยนะกำลังไป
ตาย
มาดิ
แวนด้าตาย
มาดิเอามา
รู
รูปเห็นเห็นรูปไหม
รูปไหนรูปกลางเหรอ
ใช่ใช่
บนรูปแตกหนึ่ง
ช่วยยิงไปแล้วดิในในไม่โดน
ตายตัวยิงพีเอ็มอ่ะบนรูปตายรูปใหญ่
สองนาที
เฮ้ยบัวตายบัวโดนอะไรวะน่ะ
ในในบลู
บนรูปแตกหนึ่ง
ไม่มันน่าจะมีล็อกในบ้านไงน่าจะเอามาใส่ ผมมาวิ่งเข้ามาที่เราจะไปแล้วต้มแล้ว ห้องโถงอ่ะน่าจะห้องโถงอ่ะ
ตายซีเคไอตัวนั้นอะตายแล้ว
เอ๊ะ
ยึดอะทันนะพี่
ไอ้เหี้ยไปตัวแล้วลูกใหญ่
ยึดยึดไว้ทันนะยึดไว้
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
บนรูปตายหนึ่ง
ใครใครใครอยู่ใกล้ห้องโถงอะ ปกติเอ้ย
เขา เขาทะเลาะกันอยู่เมื่อกี้
โดดโดดมาดิ
ตาย ตัวนี้รู้อะ
ปกติปกติ
ไอ้สิง
โอ้โห
ตรงบ่อน้ำอะ
บ้านข้างบ่อน้ำเลยชัย
บนรูปตาย
ตายสอง
ขอบคุณที่เอาปืนมาให้
บนรูปตาย
ฝั่งนี้มันจะออกข้างใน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 เพื่อนข้างใน
บนรูปตายอีกหนึ่ง
ไอ้
เออ
พี่
ที่ระเบิดลงที่ระเบิดลง
จะฝั่งตายอีก
ตายตัว
ตายตาย
ตัวยิงซีเรียสอะ
เซตอะทีนทีเหลือแปดเซต
มีลูกเหลืองไหมเหรอ
หมุนหมุนหมุนพอ
โอ้ยแม่งเลย
เจรจายังเต็มเลยเจรจาเรา
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น
ปะ
โคตรเยอะพี่
ปาหน่อยปาหน่อยปาหน่อย
อยู่รถอะเนี่ยเต็มเลยมันเยอะแต่มันอยู่รถอะเนี่ย
มาเลยเฝ้าอยู่เฝ้า
ต้องแปดเหรอ
ต้องแปะ
นี่
เอามาดิ เอามาให้พี่
ใช่
โยน
เดี๋ยวแปะ
โยนไม่มี damage ใช่ไหมพี่
ทำไม ลูกนี้มันโดนยิงตลอดเลยวะ
ไม่มีไม่มีต้องแปะ
น้ำเหมือนจะมีตัว
พี่พี่
ได้ยินพุ่มอะ
พี่โยนมา
ผมตรงที่ก่อนก็ได้วะเฮ้ยแม่งโยนมารัวๆเลย
เนี่ยกดแปะเลย เนี่ยเอาถือระเบิดแล้วแปะมาขามตาย
เนี่ยแม่น
ใหญ่ตาย
แปะแล้วจะจะดึงจะดึงสลักบอกพี่ด้วย
ตาย
โอเคโอเค
ดึงแล้วพี่
โอเค
ไปครับ
ทางคงตายนะคุณพระ
โอเค โอเคทางนี้เข้าได้แล้ว
พี่เห็นปะ
เข้าไปโซนเข้าไปโซน
มาเดี๋ยว
เข้าไปโซน
ผมไประเบิดทางโน้นผมระเบิดทางโน้น
สามรอบอะผมไม่เคยเข้าได้เลย
เอาเห็นละ
เหี้ย
อะลงมาเนินต่ำอะโอ้ยเปิดมุมเยอะเลยนะอะได้
ตอนนี้ก็ดึงแล้วดึงแล้ว
ไม่น่าจะทันว่ะห้าทุ่มสิบสองแล้ว
เออยิงเล่นก็ได้พี่
ตามลงไปหามึง
ทำลายเตียงมันทำลายอะไรได้ก็ทำลายแม่งให้หมดอะ
กันปินตายหนึ่ง
TNT เข้าเลย เอาให้หมดรถนะ
อ่า มีรถมันตรงเนี้ยคันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยป้อมปืน
โอ้โอ้ยอีเหี้ยเอ้ย
ตัวแตกพี่แตกทำไม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
TNT หมด
เดี๋ยวที่หมดดิ
อ้าวตายหาหมด
เฮ้ยถอดล็อกทีมันเปิดประตูค้างอะ
เดี๋ยวดิ
ลองตาย
เป็นเกมเหรอ
โอ้ยเหี้ยตาย
เปล่า
เนี่ย
เออมันดูไม่เล่นหมดแล้วอะ
อย่าเข้าไป ระวังป้อมปืนมันขึ้นอย่างนี้
ระวังตรงนั้นระวังเอามานี่มานี่
ตาย
ตาย
กระเป๋าใครเนี่ย
เฮียนี่เมื่อกี้
วางในนี้วางในนี้วางวางวางในนี้
ตาย
แต่ระเบิดมือวางได้สองลูกใช่ปะเบิดมือหมดว่ะ
ไอ้เหี้ยริมน้ำกระเป๋าระเบิดมืออยู่อยู่นี่ไงอยู่ข้างๆใครอ่ะ
ตายอีกหนึ่ง
น้ำลง
อ่ะวันไปไปนอนไข่
ขายแล้วเมื่อกี้ ขายไม่ได้ ผมเข้าไปนอนขายแล้วรอบนึงอะเมื่อกี้
เฮ้ย
ใช่วิ่งข้างล่างข้างล่าง
ตายกันฟิน
เล่นเลยเล่นเลย
รอย่อตาย
อัดวีโอด้วยก็ได้อัดวีโอด้วยแล้วก็วิ่งดูรอบรอบบ้านรอบบ้าน
ตายอีกหนึ่ง
บ้านว่ามีห้องโถงไหม
อัดแหละ
คนเหรอ
เนี่ยเนี่ยมันมีมันออกมาตลอดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นมันอยู่นะ
เดี๋ยวพี่
ตาย
ถ้าเล่นสไน
ไม่โดด
ถ้าเล่นสไนข้างหลังวะ
ตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่นี่ระวัง
เอียงไงพี่
ตายรอย่อ
เฮ้ยเปิดประตูมันเปิด
โอ้โห
ตายเฮียแวนด้า
แล้วก็
ยิงไปไหนวะน่ะ
หัวไปเลย
จะลงไปอีกรอบหนึ่งดูเดี๋ยวผมจะลงไปตรง
วางไว้ใน วางไว้ในพุ่มนะพี่ใช่ไหมวางไว้แถว
เออ เดี๋ยวจะลงไปตรงห้องโถงมันเลย พาไป แล้วก็ตรงรูรูแตกอะ
เฮ้ยบนฟ้า ใครใครอยู่บนฟ้า ใครโดด
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราพี่เกมพี่เกม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นรูแตกฝั่งนี้วะ
เฮ้ย
ต่อยมันฟันมันเออฟันมันฟันมันฟันมันโอ้ยเหี้ยมันโดนมันตาย
ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ย เอ้าไอ้เฮีย พี่ยิงทะลุ
เอาก็เอา
โอ้โหไม่มีอะไรเลยพี่เฮ้ยที่ผมขึ้นตรงนั้นได้ผมถือดีโฟไปกระบอกหนึ่งผมยิงแล้ว
ตาย
เอาละ
โอเค
เนี่ยเฮ้ยพัง
เฮ้ยเตียงพี่ยังอยู่เว้ย
เฮ้ยโอ้โหเตียงมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่มาพังเตียงผม
เจอมันยังอ่ะตัวตรงเตียงเจอยังบนรูปตายหนึ่ง
แล้วพัง
บ้านแบบง่ายๆเลยสามรูปเหมือนไอ้นั่นอ่ะ
น่าจะเจอคนมาช้าแบบพี่ถ้าเราเจอนะเฮียสองประตูถึงเลยอะ
ไม่แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดพรุ่งนี้จะมาเรดก็ได้ไงมีแคมแพงไงมาเดี๋ยวจะน้ำใช่ไหมจะจบ
เฮ้ยระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย อย่าไปซีเรียสเลยของมันจะหมดอยู่แล้วของที่รถอะเออมันจะหมดอยู่
รถไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่ซีเรียสพี่
ไม่มีแล้ว
รถเราของของดีที่ซีรีส์หมดเลยของรถ
ของหมดแล้ว
ปักหลังตาย
เป็นรถเราระเบิดอะไรนะเราเคยเห็น
เออมันสร้างเตียงดิ
ไอ้เหี้ยผมลงบนยอดต้นไม้อะเมื่อกี้
มาให้แล้วเร็วตัดมาให้แล้วเร็วเร็วเร็วมาให้ถึง
อ้าว
เหยียบแวนด้าแตก
โอ้โหก็เรารังแกเขาไม่งอยู่สี่คน
เดี๋ยวเพิ่ง
แชร์จอให้ดู
ยิงได้ยิง
แม่งแค้นอะไรวะ
ตายบักหำ ยิงตำรวจรถกูเหรอ?